Setting fire to my brain, wondering how I'm to blame. You're the one who doesn't dream, so why are you always sleeping? I remember when you said
เป็นตัวจาก พี วี พี ไงพี่
what happened to ride or die? I asked and you just start crying. How are you acting so
บอสตัวนี้เลือดเท่าไหร่วะเดินมาถึงนี่ก็จะตายแล้ว
seen it in my eyes? Oh, I'm running, what am I running from? Time's going by, but where's the time going? I tried to give you everything. You took it all and took it for granted.
โอ้มาทำไมตอนนี้อีกแล้วแต่มันอัพแพงขายทิ้ง
Maybe it's 'cause I'm not
เออร์วินต้องมาให้ได้เลย แต่ไม่มา มีใครเคยได้เออร์วินยังวะเนี่ย มาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เฮ้ยดูดิ <laughs> มันมาสองตาเลยเว้ย เพิ่งขายไปเมื่อกี้มันกลับมาอีกแก เท่ากับตานี้มาสามรอบแล้วเนี่ยใช่ปะ เฮ้ยวันนี้คนดูห้าสิบเลยอะ YouTube ถึงแจ้งว่าให้กดโฆษณา ใครคนดูไงในบอท ว่าแต่ตอนนี้เมื่อไหร่จะมีตัวดีๆที่มัน รอมาอีกแก รอไปก่อนไม่ต้องออกมา เขาบอกว่า โอ้โหม็อบไม้ถูพื้นรอบที่สามเหมือนกัน พี่นัทผู้ไม่มีดวง <laughs> นี่ไงมีโซโตะเนี่ยพอใช้งานได้อยู่ ฮะ เอ้านามิมันได้เงินด้วยอ่ะเพิ่งรู้วะเนี่ย ผมคิดว่าพี่นัทเก็บเงินไว้ดีกว่า <laughs> มันไม่ถึงสี่หมื่นอยู่แล้วตั้งแต่สุ่มมามาได้ตาแล้วไม่ถึงห้าพันเลย มันไม่มีตัวฟาร์มเงินไง ยังไงก็ไม่ถึงสี่หมื่น เฮ้ยสบายเนี่ยพี่ว่าผ่านนะเพราะว่าเดินมาแค่นี้ ยังไม่ถึงครึ่งทางของอุซุยเลยเลือดลดไปเท่านี้ละ ไหนจะโดนแช่แข็งของตัวนี้อีก ชิลบอกเลยตาเนี่ย ขอแค่น้องพีเพิ่ม damage ให้เขาอีกแค่นั้นแหละ ด่านนี้ที่ดูก็จะมีหนวดดำ <laughs> ตัวนี้ โซโตะแล้วก็ตัวเพิ่มเลือดฐาน ตัวตัวตัวธาตุอะตัวตึงใครได้สุ่มได้ตัวที่เป็นธาตุ ตึงทั้งนั้นอะ ที่มีสถานะ สำหรับด่านเนี้ย นอกนั้นน่าจะเกลือหมดที่ไม่มีสถานะ อัพขั้นได้ป่าวะน้องพี เดี๋ยวพี่ลงอีกไหมครับลงครับผม ขอให้ทุกคนดวงดีใช้ดวงล้วนๆเกมนี้ ด่านนี้ฝีมือไม่ต้องดวงสำคัญเห็นปะ ชิวเนี่ยชิวเดินถึงนี่บอสตายเลยนะ โอ้โห snowman โผล่มาอีกแก เฮ้ยบัฟไอเออร์วินมาโชว์หน่อยดิไหนเว็บสุดท้ายแล้ว ก็ติดตามขอบคุณครับ เฮ้ย โคตรเกลือ อัพสุดได้แค่นี้อ๋อ ขายได้นะเนี่ยบูม่าใครอ่ะเอออัพได้ปะ ขายแล้วอัพได้ปะ <laughs> สุ่มหาเออร์วินนะวะนะ เฮ้ย อัพตันได้ปะเอาไว้ฉุกเฉิน <laughs> แต่ว่ามันจะมีตัวตีถึงเหรอ มันจะมีตัวตีถึงเหรอ ถ้าอัพฉุกเฉิน มาแล้วบอส เฮ้ยบอสเลือดหนึ่ง <laughs> ทำไมบอสเลือดแค่หนึ่ง เอ็ม อ่ะ ลองบอสทำไม damage เยอะจัง อ๋อ มีบอสหลายตัว ตกใจ <laughs> เจ็ด เอ็ม พี่ มีบอสสองตัว ชิวชิว บอกเลยว่าชิว ผ่านแน่นอน ใคร ถ้าตรงนี้ใครตีไม่ถึงแล้วลองมาเปิดสุ่มตัวเผื่อได้เออร์วินนะ เนี่ย ถ้าไม่มีตัวที่ตีถึงแล้วก็ขายได้เลยนะ ใคร damage หลักร้อยอะขายได้เลยนะ ตัวไหน damage หลักร้อยหลักพันไม่มีสถานะ ขายซะ แล้วก็มาสุ่มตัว <laughs> วาเลนไทน์เหรอ ใครมาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ โอ้ย ยังสุ่มได้ตัวเกลืออยู่เลยตอนนี้ นั่งดูเขาได้ ดอกไม้กัน เฮ้ย ใครได้นารูโตะ เฮ้ย อย่าตีไม่ถึงแล้วขายดิ <laughs> ใครตีไม่ถึงแล้วขายดิ <laughs> มาสุ่มตัวเล่นกัน โอ้ยังเกลืออยู่ อยากเห็นคนได้บัฟ ว่าบัฟนั้นมีอยู่จริงในด่านนี้ เมียง กิลกาแมส damage หนึ่งไม่เวอร์หรอกมั้งมันตีนานอยู่ไหม นะแมว เมียว เฮ้ยผ่านว่ะทุกคน เย้ จี จี ได้ของวะนี่ไงมาแล้ว black hole orb ฮ่าฮ่าในที่สุด เย้ น้องพีความหวังหมู่บ้าน โปร พี่ยังหล่อได้ทั้งตัวฟาร์มเงินแล้วก็ได้ทั้งตัว damage แต่อีกคนหนึ่งที่ ที่ดีคือหนวดดำกับตัวฮิวเลือดบ้าน <laughs> ดวงดีจัด อยู่แล้วไม่ต้องชม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะต้องหั่นคลิปลงแล้วออฟหนวดดำมันมีอยู่จริง <laughs> เอ่อทำไงวะลืมอ๋อ สร้างไฮไลท์